ทุกคนทุกคนเห็นอะไรไหมนี่คือคราบตะกันของเครื่องซักผ้าเรานะใครที่ใช้เครื่องซักผ้าแล้วเป็นปีไม่เคยทำความสะอาดเครื่องซักผ้าหยุดดูคลิปนี้ logeski น้ำยาล้างเครื่องซักผ้าตัวใหม่ใครเคยใช้น้ำยาล้างพื้นไปแล้ว มั่นใจได้เลย logeski ออกตัวนี้มาดีแน่นอนหนึ่งกล่องเขาจะมีมาด้วยกันทั้งหมดห้าซองนะ สี่ซองเป็นสีเขียวอีกหนึ่งซองเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวเราไปดูข้างในใช้ทำอะไร แกะกล่องออกมา ซองสีเขียวสี่ซองใช้ซองละสามเดือนไว้กำจัดเชื้อราแบคทีเรีย ส่วนซองสีน้ำเงินไว้สำหรับกำจัดคราบตะกันใครที่ไม่เคยล้างเครื่องซักผ้ามาก่อนเลยแนะนำให้ใช้ซองนี้ก่อนเลยทั้งสองซองนี้ทั้งสีเขียวและสีน้ำเงินห้ามใช้รวมกันแนะนำให้ใช้ แยกกันไม่เคยล้างเครื่องซักผ้าใช้สีน้ำเงิน เคยล้างแล้วให้ใช้สีเขียวไปเดี๋ยวไปล้างเครื่องซักผ้ากันวันนี้จะใช้ซองสีน้ำเงินนะเพราะว่ายังไม่เคยล้างถังเลยฉีกซองออกแล้วเทใส่ลงไปแบบนี้เลยเทลงไปให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วกดปุ่มทำความสะอาดถังได้เลยถ้าของเครื่องซักผ้าของบ้านไหนไม่มีปุ่มทำความสะอาดถังให้เพื่อนๆ กด ซักแบบปกติได้เลยเครื่องก็จะทำความสะอาดให้เองแล้วก็รอดูผลลัพธ์แม่บ้านพ่อบ้านท่านใดไม่เคยทำความสะอาดถังนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคราบตะกันเต็มเลย รีบดูที่ตะกร้านะหนึ่งกล่องใช้ได้หนึ่งปีราคาหลักร้อย